จากกรณีนายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ค่ะตั้งคำถามว่ากรมราชทัณฑ์ได้คำนวณวันพักการลงโทษของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพักโทษและเตรียมพ้นโทษในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้คลาดเคลื่อนหรือไม่ค่ะพร้อมอยากให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์และผู้เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงค่ะว่านายทักษิณได้รับการพักโทษจริงในวันไหนกันแน่ค่ะล่าสุดวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะกรมราชทัณฑ์ออกเอกสารชี้แจงค่ะว่านายทักษิณต้องโทษจำคุกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาได้รับพระราชทานอภัยลดโทษให้เหลือโทษจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงจะพ้นโทษจำคุกในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับประเด็นนับวันพักการลงโทษในหลักเกณฑ์การพิจารณาการพักโทษกรณีพิเศษกำหนดเงื่อนไขว่าต้องโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือนหรือหนึ่งในสามของกำหนดโทษแล้วแต่อย่างใดจะมากกว่านั้นโดยกรณีนี้จะนับวันต้องโทษตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นระยะเวลา หก เดือนหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันและปล่อยตัวคุมประพฤติในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถูกต้องแล้วทั้งนี้การคำนวณระยะเวลาจำคุก หก เดือนนั้นเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองสิบเอ็ด ซึ่งบัญญัติว่าในการคำนวณระยะเวลาจำคุกให้นับวันเริ่มจำคุกรวมคำนวณเข้าด้วยและให้นับเป็นหนึ่งวันเต็มโดยไม่ต้องคำนึงถึงจำนวนชั่วโมงถ้าระยะเวลาที่คำนวณนั้นกำหนดเป็นเดือนให้นับ สามสิบ วันเป็นหนึ่งเดือนถ้ากำหนดเป็นปีให้คำนวณตามปีปฏิทินในราชการเมื่อผู้ต้องคำพิพากษาถูกจำคุกครบกำหนดแล้วให้ปล่อยตัวในวันถัดจากวันที่ครบกำหนดกรมราชทัณฑ์จึงขอชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องค่ะ